วัสดีค่ะคุณครูวันนี้ขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาชมอาคารบริการน้ำดื่มที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม ได้ดำเนินการสร้างไว้นะคะ
ค่ะได้เลยค่ะยินดีมากเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะนี่คืออาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ ที่หน่วยของเรามาสร้างให้กับโรงเรียนนะคะ คุณครูคะพอดีอยากสอบถามว่าก่อนที่จะมีอาคารบริการน้ำดื่ม อาร์ โอ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนหน้านี้นะคะทางโรงเรียนสมนึกวิทิตวรการเนี่ยก็ประสบปัญหานะคะเรื่องการขาดแคลนน้ำดื่มที่สะอาดนะคะเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภคภายในโรงเรียนนะคะ เนื่องจาก แหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมีความสะอาดไม่เพียงพอนะคะทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยต้องมีการขอความอนุเคราะห์นะคะจากหน่วยงานภายนอกนะคะเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะได้จัดสรรน้ำที่สะอาดมาให้โรงเรียนเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ได้รับอาคารบริการน้ำดื่ม อาร์ โอ ความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะหลังจากนะคะที่ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามได้มาจัดสร้างอาคารน้ำดื่มนี้ให้กับเรานะคะทำให้ นักเรียนนะคะและคณะครูมีความดีใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยได้มีน้ำดื่มที่สะอาดนะคะแล้วเป็นอาคารที่ใหญ่ด้วยนะคะเด็กๆไม่ต้องรอต่อคิวกดน้ำถังนานนะคะค่ะแล้วก็ นอกจากเด็กๆได้ใช้ดื่มเนี่ยทางโรงเรียนก็ยังได้ใช้ในการ ประกอบอาหารใช่ค่ะในการอุปโภคอีกหลายๆอย่างเกิดประโยชน์มากๆเลยนะคะ ค่ะทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะหน่วยทหาร พัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับโรงเรียนของเรานะคะก็ขอเป็นตัวแทนของเด็กๆนะคะและคณะครูของโรงเรียนสมนึกวิทิตวรการนะคะกล่าวขอบคุณณตรงนี้เนาะแทนแทนคนในโรงเรียนเลยอะค่ะค่ะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งนะคะขอขอบคุณนะคะ
ค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาคารบริการน้ำดื่ม อาร์ โอ จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆหนูๆและคณะคุณครูทุกท่านนะคะ
ค่ะ